สองพันยี่สิบห้า Toyota Tacoma การเปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือกว่า Toyota Tacoma เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ต้องการรถที่มีสมรรถนะสูงและสามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ทางโตโยต้าได้เปิดตัว Toyota Tacoma รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับการพัฒนาและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถกระบะในขณะนี้ การออกแบบภายนอก การออกแบบของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Tacoma ยังคงรักษาความแข็งแกร่งและความดุดันของรถกระบะในสไตล์โตโยต้าไว้แต่ในครั้งนี้ได้มีการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้น การออกแบบกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้ดูโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ ล้ออัลลอยมีขนาดใหญ่และออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสมบุกสมบันในการขับขี่ในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มไฟหน้าแบบเลดที่ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในเวลากลางคืน เทคโนโลยีภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Tacoma ได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายและทันสมัยยิ่งขึ้น หน้าจอ Infotainment ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างครบถ้วนพวงมาลัยถูกออกแบบใหม่ให้มีความสะดวกในการใช้งานและการควบคุมต่างๆที่ง่ายดาย ระบบเสียงที่ติดตั้งในรถได้รับการอัปเกรดเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้สัมผัสประสบการณ์เสียงที่คมชัดและมีคุณภาพสูง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่หลากหลาย เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมการทรงตัวและระบบเตือนภัยการชนจากด้านหลัง สมรรถนะและเครื่องยนต์ Toyota Tacoma สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายให้เลือก ทั้งเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร และเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดเจ็ด ลิตร ซึ่งทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถรองรับการขับขี่ในสภาพถนนที่ทุรกันดารหรือทางลุยได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบการส่งกำลังได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน ตัวเลือกเครื่องยนต์ วี หก มีความสามารถในการผลิตกำลังสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า และแรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบเก้า นิวตันเมตร ซึ่งทำให้ Tacoma สองพันยี่สิบห้า มีสมรรถนะที่สูง และพร้อมสำหรับการลากจูงหรือการขับขี่ในเส้นทางที่ยากลำบาก ระบบขับเคลื่อนและความสามารถในการลากจูง หนึ่งในจุดเด่นของ Toyota Tacoma คือความสามารถในการลากจูงซึ่ง Tacoma สองพันยี่สิบห้า มีความสามารถในการลากจูงสูงถึง หกพันแปดร้อย ปอนด์ ประมาณ สามพันแปดสิบสี่ กิโลกรัม ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มีความสามารถในการพุ่งทะยานขึ้นทางลาดชันหรือขับผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างราบรื่น การขับขี่และความสะดวกสบาย การขับขี่ใน สองพันยี่สิบห้า Toyota Tacoma ยังมีความสมดุลระหว่างความสะดวกสบายและสมรรถนะสูง ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงเพื่อให้สามารถขับขี่ในเส้นทางที่ทุรกันดารได้ดีขึ้น ขณะที่การขับขี่บนถนนเรียบยังคงมีความนุ่มนวลและปลอดภัย การปรับปรุงช่วงล่างและระบบควบคุมต่างๆทำให้รถสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์ ความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ Toyota Tacoma สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที เอส เอส ที่ทันสมัยซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดรถทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลปลอดภัยยิ่งขึ้น ราคาและตัวเลือกที่หลากหลาย ราคาของ Toyota Tacoma สองพันยี่สิบห้า จะแตกต่างกันไปตามรุ่นและตัวเลือกที่เลือกใช้ โดยทั่วไปจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ เก้าแสน บาท สำหรับรุ่นพื้นฐานและสูงขึ้นไปตามรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่เลือกติดตั้ง สรุป สองพันยี่สิบห้า Toyota Tacoma เป็นรถกระบะที่มีทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการขับขี่ในเส้นทางทุรกันดาร การออกแบบภายนอกที่ดุดันและสปอร์ต ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมถึงความสามารถในการลากจูงที่สูง ทำให้ Tacoma ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการความแข็งแกร่งและความทนทานในรถกระบะของพวกเขา